Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ จังหวัดสุรินทร์สามารถจับกุมชาวกัมพูชาที่เข้ามาลักลอบตัดไม้มีค่าในฝั่งไทยได้1คน พร้อมอาวุธปืนและยาไอซ์ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์สามารถจับกุมนายเรือนนาอายุ 17 ปี อยู่บ้านสามัคคีตำบลตะเปียงปลีอำเภออลองเวงจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชา ของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด ไม้ประดู่1ท่อน อาวุธปืนแก๊ป1กระบอกขวาน1ด้ามเลื่อย2ปืนยาไอซ์ 0.5 กรัม เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช 2484 ผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2562 ผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. 2522 จุดเกิดเหตุบริเวณป่าทิศเหนือช่องกระปูตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบัวเชษอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนและยาไอซ์มอบให้พนักงานสอบสวนเก็บรักษาไว้ตามอำนาจหน้าที่ส่วนไม้ประดู่พร้อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดเก็บรักษาไว้ยังที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญตามระเบียบข้อกฎหมายการเก็บรักษาของกลาง
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์